อุ้ย ตกใจสวัสดีฮะ อันนี้ครับ ไม่ทะเลาะกับสมอึ่งนะ สวัสดีครับซิงเจ้า นี่ฮาวอุ้ยเธอฉันปักร้านค้ามันขึ้นเปล่าวะ อยากลองทำดูอะ เพราะว่า อึ่งพุงเต่งมากเต่งไหม เต่งไหม เต่งไหม อึ่งพุงเต่งไหมเต่งไหมลูก อึ่งพุงเต่งปะ อึ่งพุงเต่งไหมครับ อึ่ง อึ่งฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลครับอ๋อ หยุดก่อน หยุดก่อน ใจเย็นก่อนอานนท์ใจเย็นก่อน ไฮ อานนท์หยุด สวัสดีครับ หุย หน้าเหมือนพ่อเลยอันนี้ชมเนาะ นี่ครับ ชุดนอนน่ารักขอบคุณครับแฟนคลับให้มาฮะจำไม่ได้เหมือนกันว่าใครให้มาแบบว่า น่ะได้มานานแล้วนะเนี่ย อ้วน อ้วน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  ไปเอามันไป ไอ้อ้วนไปอ้วนไป ช่วยปะ โอ๊ยโอ๊ยอ้วนโอ๊ยอ้วนอ้วนโอ๊ยไอ้อ้วนหยุดกัดหัวโอ๊ยอ้วนโอ๊ย ไอ้อ้วนหยุด อันนี้มา อ้วนมานี่มาอ้วนหยุดอ้วนอย่า อึ่งแกจะกัดอะไรก็ได้แกอยากกัดกระเป๋ามิวมิวพ่อนะเว้ยขอร้อง ซื้อมาแพงอยู่นะมานี่มา โอ๊ยอึ่งเจ็บอยากกัดแรงดิอุ้ย นี่ครับสรุปพี่ฝึกหมาแล้วยังพี่ยังฝึกหมาไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้หมาน่าจะฝึกพี่แล้วล่ะ อึ่งมาเนี่ยอึ่งไหม อึ่ง อึ่งไม่ต้องมาหันตูดให้เลยขี้ใส่นะอึ่งมานี่อึ่ง ซาโนชิ เดี๋ยวทุกคนผมกำลัง น้อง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 โอ้ยอึ่ง เอาอะไรมาเนี่ยฮะเอารองเท้าป้ามาทำไมอ่ะเอารองเท้าป้ามาทำไมอ่ะ โอ้ยซาโนชิหยุดดิ เอารองเท้าขึ้นมาก่อนได้ไหม ใช่ครับเรียกซาโนชิมันยาวหน่อยอึ่งมานี่มา อึ่งปล่อย อึ่งปล่อย อึ่งหยุดดีช่วยป้าทำมาหากินก่อน ครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้จะมาไลฟ์ขายของนะครับก็คือทุกคนปักตะกร้าได้เลยปักตะกร้าได้เลยวะเฮ้ยมันได้ไหมสรุปมิกทำตะกร้าขึ้นปะ หมาเรียบร้อยมากค่ะพี่เนี่ยแหละใจร้อนโอเคพี่ขอโทษได้ไหมพี่ หนูใจเย็นกับมันไงอะ ขึ้นนะฮะโอ้ยขอบคุณมากครับผมก็ ตอนนี้นะครับผมทำกระเป๋าขายครับผมซึ่ง กระเป๋าชื่อว่าสนุชชี่เหมือนไอตัวนี้เลยสนุชชี่บูชี่ แล้วก็มีนะเป็นบาล์มน้ำหอมนะครับก็คือ แกเลี้ยงอึ่งใช่ใช่ครับมันเหมือนอึ่งเนาะ บาล์มแต่ละกลิ่นสีต่างกันก็จะมีสามกลิ่นครับก็มีสีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองก็จะเป็น ทุกอันจะ base เป็นกุหลาบครับผมสีเหลืองจะเป็นกุหลาบกับลูกแพรฮะส่วนก็จะให้กลิ่นความเขาเรียกว่ามันจะมีความ fresh fresh หน่อย fresh fresh หน่อยเพราะว่ามีลูกแพรเป็นส่วนประกอบครับผมแล้วก็ สีฟ้าเป็นสีที่ขายดีที่สุดแล้วครับสีฟ้ามันจะเป็นให้ feel เป็นกลิ่นกุหลาบครับผมแต่ว่าจะมีความละมุนขึ้นมากุหลาบเขาเรียก กุหลาบปารีสอะไรประมาณนี้ส่วน เหนื่อยอะสีชมพูนะสีชมพูจะเป็นกลิ่นที่เหมาะกับผู้หญิงที่สุดเลยนะสำหรับมิว่ากลิ่นชมพูมันจะมีความหวานหวานขึ้นมาหน่อย กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วฮักไปช้ำไป จะมาโดนเสียใช่ครับสีชมพูมันก็จะมีความหอมหวานแล้วก็จะมีไม้โอ๊กเข้ามาเป็นส่วนประกอบนอกจากของดอกกุหลาบแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ หอมนะฮะ แล้วก็กระเป๋าสีแดงครับผมเหลือแค่สีแดงนะตอนนี้ใช่ฮะ ไฮ คุณหมอแมวเป็นเอ้ยอ่านไม่ทันนะคุณหมอแมวหวัดถ้าเป็นหวัดน่าจะต้องไปหาหมอแหละผมว่าน่าจะต้องไปรับยาที่คลินิกอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ไป อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าใครจะซื้อนะครับตอนนี้สินค้ามีส่งได้แค่ที่ในเมืองไทยนะครับ ชอบสีเหลืองอย่างสีเหลือง Yellow กลิ่นที่มิกจริงๆมิกชอบสีเหลืองกับสีฟ้านะ แต่ชอบสีฟ้าจริงๆสีฟ้าคือถูกต้อง มีตั้งชอบสีเหลืองแต่คนชอบคนที่แต่คนชอบสีเหลืองเยอะจริง เขาบอกว่ามันสดชื่นอะไรเงี้ย มิใช้มา ใต้ตาใช่ฮะสีชมพูหอมน่ารักใช่จะได้ความแบบน่ารักผู้หญิงผู้หญิงใช่ไหมซานุชิ อืมอืมอืมหยุดจบหยุดหยุดไม่เอาห้ามเลีย ห้ามเลีย น้องกี่เดือน2-3 3 เดือนนั่นแหละฮะ หาบูม ได้สิได้สิ ใช้เอ้ยเธอแต่ว่าทุกคนต้องรู้ก่อนนะครับว่าบาล์มน้ำหอมเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับน้ำหอมนะเพราะว่าจริงๆแล้วบาล์มน้ำหอมเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาอะหยุด สนุชีหยุดบาล์มน้ำหอมเนี่ยมันจะเป็น กลิ่นที่ได้คนที่จะได้กลิ่นเราเนี่ยก็คือตัวเราเองแล้วก็คนที่เขาเรียกว่าอะไรมีอยู่บริเวณใกล้ประมาณนี้แบบปกติเราก็จะทาประมาณนี้ฮะ1 2 3 4แล้วเวลาเราฉีดน้ำหอมเนี่ย การที่บาร์น้ำหอมอะครับข้อดีของเขาเลยนะเขาจะเหมือนช่วยล็อกน้ำหอมที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะเข้าไปด้วยแล้วก็โดยที่ไม่ได้กวนกลิ่น เพราะว่าคนอื่นจะแบบว่าที่โชยจากเราอ่ะมันจะยังเป็นกลิ่นของน้ำหอมอยู่ที่ติดจากเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้แล้วก็กลิ่นที่น้ำหอมที่มันเป็นละอองโมเลกุลของเขาอะครับก็จะไปติดที่บาร์น้ำหอมของเราแล้วก็จะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็ช่วยให้คงอยู่นานมากขึ้นอึ่งหยุด อึ่งขึ้นไปข้างบนเลยลูกป้าป้าขายของอยู่ป้าป้าขายของอยู่ หยุด อุ้ยเดี๋ยว มันไม่ก่อน นี่ก่อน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 หยุด อุ้ยแพมเพิร์สหลุดเดี๋ยวฉี่ ขอ หยุดครับ หยุดก่อนได้ไหม ปล่อยได้ไหมปล่อยถุงเท้าปล่อยก่อนหยุด หยุด ซาโนชิปล่อย เหนื่อยว่ะ คิดถึงสามเหมียวคิดถึงเอ้ยเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูครับผม เจ้าสามเหมียวเอาจริงนะ คนที่เป็นทาสแมวมาตลอดอย่างฉันเนี่ยพอเจอหมาฉันก็ไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน ดูไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะครับใช่ครับมัน พี่รู้ป่ะตอนที่ผมเจอครั้งแรกเขาเรียบร้อยมากนะเขานิ่งนอนเดินเข้ามานอนตักแบบ โอ้โหสุดยอดอะ คือน่ารักมากแล้วเขาเหมาะพี่เข้าใจว่า love at first sight ป่ะเพราะมันมองเราด้วยความรักที่สูงส่งมากเลยแบบมันรู้เลยว่าเรามันรักเรามากอะไรเงี้ย ตอนที่เจอกันครั้งแรกอะนะ FYI ครั้งแรก แต่สุนัขมันก็น่ารักดีอะครับมันก็ให้อีก feel หนึ่งไม่เหมือนแมวนะแมวเขาก็จะอีกแบบหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ย แมวนี่เขาจะนานๆทีเขาเหมือนแบบมารักเราเนาะแต่ว่า สุนัขเนี่ยเรารู้เลยว่าเขารักเราตลอดเวลาจริงๆแล้วมันก็ไม่เคยคิดจะหยุดรักเราเลย <laughs> คนดูเหมือนตุ๊กตา ฮะ อุ้ยสนุที่ เธอไม่ต้องเหนื่อยแทนฉันหรอกฉันเหนื่อยแล้ว ทุกคนเข้ามาดูไลน์นี้แล้วก็หัวเราะกับความลำบากของผมนะครับ ทุกคนไม่ต้องมาลำบากกับผมแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมลำบากแล้วนะ เข้ามาดู ความเวทนาในการเลี้ยงหมาของผมกันเถอะครับ ใส่เพิดก่อนใส่เพิดก่อน ฮึดชึบอึบ อ้า อุ้ย ฮึบ เหนื่อยวะสนุชี่ทำไมเป็นอย่างนี้วะ สรุปเลี้ยงเอง <laughs> จริงๆแล้วเขาน่ารักนะเขารักเราอ่ะเรารู้เลยอะ แต่แบบว่า <laughs> เขาดื้อไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้ก็คือโซนน้อยลงแล้วนะ แต่ว่าคือมันไม่ได้โซนน้อยลงนี่ผมรู้สึกว่าตอนนี้เขาโซนขึ้นมากกว่า แต่เขาฟังรู้เรื่องขึ้นใช่เขาโซนมากขึ้นเพราะเขาเหมือนสนิทกับเราแล้วแล้วเขาก็เหมือนปล่อยเป็นตัวของตัวเองสุดๆอ่ะตอนแรกเขาหลอกดาวอะตอนแรกเขาเล่นมาแบบเป็นคุณหนูเรียบร้อยไงเราก็แบบผมมาชอบหมาเรียบร้อยเพราะว่ามันแบบมันดูแบบเรียบร้อยมันดูน่ารักอะมันดูแบบสงบอะให้ความสงบอะเหมือนแมวอะไรเงี้ยแมวก็จะมีความเรียบร้อยใช่ปะ อ้าวหยุดกัดหยุดหยุดหยุด ทุกคนทำไมหมาหยุดหยุดหยุด ทุกคนทำไมหมาผมกัดเก่งขนาดนี้วะ อยากรู้เลยว่าหมาคนอื่นกัดเก่งเหมือนผมปะ โอ้ย มันเป็นอะไรกับการใส่แพมเพิร์สนักหนาเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยเว้ย หยุดนิ่งๆปึ๊บ เธอแค่ใส่แพมเพิร์สเอง โอ้ย กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือวันนี้เราจะใส่แพมเพิร์สเสร็จกันกี่โมงเหรอโอ้ยโอ้ยซานุชิอย่ากัดหยุดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บนะโอ้ย หืม หยุดให้ใส่แพมเพิร์สก่อน จะเสร็จแล้วเนี่ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วโอ้ยหยุดกัดโอ้ยอุ้ยมันกัด หยุดทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมหนูเป็นเด็กดื้ออย่างนี้ ทำไมดื้ออย่างนี้ หยุดเอาแต่ใจก่อน มันดื้อ ไหวไหมใส่นะพี่มันดื้อจริงไอ้ซานุชิมันแบบหมาเด็กอ่ะมันดื้อแบบมันไม่ฟังเลยอ่ะ แต่อย่างดีที่มันอือฉี่เป็นที่นะ ไป กัดเจ็บมาก ว้ายอย่ากัดมิวมิว เดี๋ยวนะทุกคน ซักแล้วนะทุกคน ผมไป เพิ่งซักด้วยแล้วมันก็ไปเอามาจากตะกร้าด้วยอันเนี้ย โอ้ยตอนนี้ที่ หยุดขอร้องขอร้องหยุดหยุดปล่อย ขอร้อง ปล่อยได้ไหม ขอร้องได้ไหม ทำให้กันได้ไหม <sighs> เพิ่งซักด้วยอ่ะ เออ กันมาเพราะกลัวน้องสวบกัน คือไอ้ซานุชิไม่สวบหรอกแต่ว่าไอ้สมควรกับไอ้สมหมายน่าจะสวบน้องสมพรก็คือไม่ยุ่งหนีอย่างเดียว พี่เป็นดาราใช่ไหมพี่เป็นตลกค่ะ แกทำเพิดหลุดไป2 รอบเลยเหรอวะซานุชิ เก่งว่ะ แล้วแม่ฉันจะเลี้ยงแกยังไงวะเนี่ย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเลี้ยงได้อยู่แล้ว ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ ทดสอบความอดทน ให้แม่ แม่บอก หรือจริงๆแล้วแม่เขาทดสอบความอดทนเหรอวะ ใช่หมาม่าอยากเลี้ยง หมาม่าอยากเลี้ยงหมา แต่หมาม่าบอกว่าหมาม่าทำไม่เป็น หมาม่าไม่เคยเลี้ยง ก็เลยได้สิแม่ เดี๋ยวหนูซื้อให้นะหนูมาฝึกให้ก่อน ชีวิตพ่อแมวของฉัน หมดกัน แต่มันน่ารักอะหมาเธออยากเลี้ยงเองเลยเอาจริง ไม่แน่นะอาจจะเลี้ยงเองก็ได้นะ มันน่ารักอะดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิดถึงป๊าป๊ารักป๊าป๊ารักโอ้ยรักป๊าป๊าใช่ไหมคะรักป๊าป๊าโอ้รักป๊าป๊ารักป๊าป๊า โอ้ยโอ้ยรักป๊าป๊าใช่ไหมรักป๊าป๊าใช่ไหมจุ๊บจุ๊บได้ไหมขอจุ๊บจุ๊บได้ไหม จุ๊บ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 ได้ไหม อ้าว เฮ้ย มันน่ารักอะหมามันแบบ โอ้ย กัดแรงโอ๊ยหยุด หยุด หยุด โอ๊ยกลัว อย่าทำอย่างนี้ โอ้ยกลัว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 อุ้ยอย่ากัดอย่ากัดกลัวอย่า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 กลัว แต่หมามันน่ากลัวตรงมันชอบกัดนั่นแหละผมแบบไม่ค่อยไหววะอุ้ยอุ้ยกัดอุ้ยกัดอย่าอุ้ย อย่าอย่าอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดโอ้ยอย่ากัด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 โอ้ยอายเขาอะแค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคน
อย่ากัดอย่ากัดโอ้ยอย่ากัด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 
โอ้ยอายเขาอะแค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคน
กัดอย่ากัดโอ้ยอย่ากัดอย่ากัด